สวัสดีค่ะกอยใจนะคะ เจ้าของร้านกอยแฮนด์ซาลอนกำแพงเพชรนะคะ สวัสดีค่ะกอยใจนะคะ เจ้าของร้านกอยแฮนด์ซาลอนกำแพงเพชรนะคะ ก็สไตล์แต่งตัวเป็นคนที่ชอบแต่งตัวเซ็กซี่อย่างนี้อยู่แล้วค่ะ เป็นประจำเลย การที่โพสต์รูปลงไปนะคะ ก็คือเป็นการโปรโมทร้านใหม่ของเรานะคะเพิ่งเปิดมาไม่นานนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามเพจกอยแฮร์ซาลอนกำแพงเพชรด้วยนะคะ
หลังจากที่โพสต์ออกไปแล้วกระแสตอบรับทางโซเชียลเป็นยังไงครับ
ก็ แอบตกใจค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะมีการตอบรับที่เยอะขนาดนี้ค่ะ
มีคนเข้ามาเม้นหรือมาแซวหรือมาทักมาแล้ว
ก็มีค่ะ
เราลองมองอ่านแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจบ้างค่ะ เจอคอมเมนต์บวกบ้างคอมเมนต์ลบบ้างก็ธรรมดาค่ะ
มันสไตล์การแต่งตัว
ใช่ค่ะ เป็นคนที่ชอบแต่งแบบนี้อยู่แล้ว
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปวิดีสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ